รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
ดูข่าวนี้โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันน่าดูนะฮะปกติรถต้องจอดให้รถไฟนะเวลาเจอรถไฟอันนี้รถจอดเหมือนกันแต่จอดแบบนี้มีคำถามว่าทำแบบนี้ได้ด้วยหรือครับ
ค่ะ
เฮ้ยฟอร์จูเนอร์ไม่พ้นว่ะโต้ ไม่พ้นไม่พ้น ต้องลงไปตาม ต้องมาเรียกเข้ามาทำดูกล้อง รีแม็กก็ไม่น่าพ้น รีแม็กก็ไม่พ้นนะเนี่ย
โอ้นี่รถไฟต้องจอดให้
อืม
ดูสิ <laughs> โอ้โห นี่จอดไหลทางเนี่ยนะฮะ แต่รถไฟไปไม่ได้ต้องหยุดทั้งขบวนเนี่ยนะครับ โพสต์คลิปนี้เนี่ยถ่ายโดยบนหัวจักรรถไฟเลยนะฮะแล้วเพจเฮียขับรถเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้ รถไฟต้องจอดอยู่กับที่เพราะรถหลายคันเขาจอดดูแบบเนี้ยริมไหลทางแบบนี้เลยฮะเลียบทางรถไฟแบบคือถ้าคือรถไฟเขากะระยะแล้วอย่างคันเนี้ยไม่พ้นแน่ๆสุดท้ายต้องตัดสินใจจอดนะครับเพราะรถไฟขับไปตามรางไม่ได้ โดยเฉพาะ ฟอร์จูเนอร์ ที่ออกไปเมื่อสักครู่นะฮะแล้วรถกระบะอีกคัน เจ้าหน้าที่เขาหารือกันเฮ้ยต้องตามไหมเนี่ยต้องยังไงนะฮะก็พยายามจะเปิดบูดวูดวูดอย่างเงี้ยเพื่อจะเตือนนะครับจนกระทั่งเจ้าของรถทั้งสองคันเนี่ยวิ่งมาแล้วขยับรถให้ นี่คือตลาดหน้าวัดสุทธิวาวาดวรารามอยู่ที่ท่าฉลอมครับอำเภอเมืองสมุทรสาครโอ้โหสนั่นโซเชียลเลยนะครับส่วนใหญ่บอกว่าแหมมักง่ายแบบนี้ รูดให้ยับเลยดีไหมนี่จะไปตามทำมะเขืออะไรมันควรจอดแบบนี้ไหมเห็นแล้วหงุดหงิดจังบางคนบอกควาดไปเลยอ้าวรูดครับรูดมีแต่คนเชียร์รถไฟอ่ะ เชียร์รถไฟให้รูดไปเลย
คือเมนอะแอบแอบคิดนิดนึงว่าเอ๊ะหรือว่ารถเก๋งที่เขามาจอดน่ะจะเห็นว่าเขาจอดตรงจุดที่มันเลยขอนรางรถไฟกับหินลูกรังมาแล้วเขาคงคิดว่าเอ๊ะอาจจะเลยระยะรถไฟไหมแต่ว่าจริงๆรถไฟมันมีความกว้างไงคะ
ฮะ ใช่
ล้อมอยู่ตรงกลางตรงรางอ่ะแต่ความกว้างเนี่ยมันกินไปอีกยาวเหมือนกันน่ะช่วงรถไฟอ่ะ
อ่า อ่า ใช่ โอ้โหถ้าถ้ารูดจริงๆขึ้นมานะ
เออ ถ้ารถไฟไม่เห็นขึ้นมานี่พังเป็นแถบนะคะ
นี่แหละใจเขาใจเราก็เสียเสียเวลากันไปนะคุณผู้ชมแบบนี้ก็น่าตำหนิฮะ
ค่ะ ค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม